เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story ความยำเกรงต่ออัลลอฮ์อันหาที่เปรียบไม่ได้ของสตรีนางหนึ่ง วันหนึ่ง หญิงนางหนึ่งจากเผ่ายูไฮนะ เดินทางมาพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นางมาในสภาพของหญิงตั้งครรภ์ แต่เป็นการตั้งครรภ์ที่เกิดจากการผิดประเวณี นางกล่าวขึ้นว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ฉันทำผิดประเวณี ฉันทำซินา ต้องถูกลงโทษ ขอให้ท่านลงโทษฉันเถิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกผู้ปกครองของนางมาแล้วกำชับว่า ท่านจงปฏิบัติอย่างสุภาพต่อนางเถิด เมื่อนางคลอดบุตรแล้วค่อยนำตัวมาหาฉันอีกที ผู้ปกครองปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างดี เมื่อนางได้คลอดบุตร นางจึงมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้ง จากนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บัญชาให้ลงโทษนาง เสื้อผ้าถูกรวบอย่างรัดกุม แล้วนางก็ถูกลงโทษด้วยการขว้าง จนนางเสียชีวิต ต่อมาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ละหมาดญะนาซะห์ให้แก่ศพของนาง ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮูถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้ท่านรอซูล ท่านละหมาดให้แก่ศพหญิงที่ทำซินาด้วยหรือ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่า นางได้สำนึกผิดแล้ว เป็นการสำนึกผิดที่หากนำไปแบ่งเฉลี่ยให้แก่ชาวมาดีนะห์ที่ทำผิด เจ็ดสิบ คน ก็จะสามารถแบ่งได้ทั่วกัน พวกท่านเคยพบเห็นสิ่งใดจะประเสริฐไปกว่าการที่นางยอมอุทิศตนเพื่ออัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่เกรียงไกรแบบนี้บ้างไหม อัลหะดีษรายงานโดยอิหม่ามมุสลิม ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ การตักวาหรือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้คนคนหนึ่งพร้อมเสมอที่จะเสียสละชีวิตของตัวเองด้วยกับการถูกลงโทษเสียตั้งแต่โลกนี้ เพื่อหวังว่าโลกหน้านั้นบาปของเขาจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เนื่องจากเขาได้ถูกลงโทษเสียตั้งแต่โลกนี้แล้ว ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หญิงผู้ประเสริฐคนนี้ได้รับการอภัยโทษจากพระองค์ และให้เขาได้เข้าสู่ความเมตตาได้เข้าสู่สวงสวรรค์ของพระองค์ด้วยเถิด อามีน